ไปได้เฉย ไปได้เฉย เนี่ยเจ้าของนา <laughs> เฮ้ย คุณรู้สึกยังไงที่ได้เอารถเกี่ยวมาลุยหลุมนาคุณนี่ฮะฮะโอ้หัวเราะเยาะเฉยเลย
รู้สึกหนักใจมาก
รู้สึกจากใจนะมากว่าเขาจะขึ้นใช่ไหม เกี่ยวไม่เสร็จเนี่ยเขาหนีเลยนะนี่ถ้าลมขนาดนี้มาครับผมลุยต่อลุยต่อกับล็อกนี้โอ้ถือว่าโหดเอาเรื่อง นะโหดเอาเรื่องโหดเอาเรื่อง เจอนาลมของจริงแล้วครับนี่ฮะนั่งไปแล้ว มิดแท็กไปแล้วฮะ โอ้แรงมากครับไม่มีโหลดเลยอ่ะ นี่ครับพี่เขาบอกว่าแต่งกาวนามาเฉยๆนะครับนี่ เค โอ แปด ซี โบ สอง สี่ ห้า แต่งกาวนา โอ้ มิดแท็กอ่ะ โอ้แรงมาก โอ้แรงมากแรงมาก โอ้ย ไหวไหมลูกพี่ เอาโชว์พลังกาวนาหน่อย เกี่ยวได้ไม่ได้มาดูกันครับ โอ้ ดูแท็กเลย โอ้ไม่เอาแล้วถอย โอ้หลุมจริงครับผม เนี่ยตรงนี้เข้ามาไม่ได้เลยเนี่ยเหลือนิดเดียว อ่ะมุมย้อนแสงหน่อยครับ โอ้หลบเอาเรื่อง นี่นะลมของจริงครับผม ขออย่างเดียวอย่าตกหลุมก็พอ โอ้ขึ้นได้แล้วครับผม ไปยังชั่วหน่อย อ่ะ เราต้องเดินตามกัน ทุกช็อตทุกมุมนะครับผม เพราะว่าล็อกนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> พอเดินตามได้อยู่ อ่ะพี่เขาบอกนาลมไม่กลัว กลัวแต่ไม่จ้างเขาบอก <laughs> เอาครับ โอ้ลมจริงครับผม เอาผลไปแล้วครับผม เอากลับลำมาแล้วครับผม อู้แรงจริงฮะบอกเลยว่าไทยเส็งยนต์คันนี้ ไปเดี๋ยวตามไปลุ้นตามไปชม โอ้ ล็อกเล็กๆนี่ไม่เล็กเลยอะงานอะ แบบนี้เหนื่อย แต่ว่ารถรถไม่ค่อยโหลดนะฮะ น่าจะแต่งมาเต็มนะครับผม ลงไปแล้ว ได้ไหม ลุยลุยลุย โอ้ เอาเท่าที่ได้ครับผม โอ้โหสุด โหดมากโหดมากถ้าไม่มีน้ำนี่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย เนี่ยลมจริงลมจริงครับผม จะออกมาได้ไหมล่ะ โอ้โห มิดแท็กแล้วอ่ะ อู้ไปได้เฉย ไปได้เฉย ไปได้เฉย เนี่ยเจ้าของนา <laughs> เฮ้ย คุณรู้สึกยังไงที่ได้เอารถเกี่ยวมาลุยหลุมนาคุณนี่ฮะฮะโอ้หัวเราะเยาะเฉยเลย
เออรู้สึกหนักใจมาก
รู้สึกจากใจนะมากว่าเขาจะขึ้นใช่ไหม เกี่ยวไม่เสร็จเนี่ยเขาหนีเลยนะนี่ถ้าลมขนาดนี้
เออ ใช่ใช่
อ่ะไปดูต่อดูต่อ โอ้โห โหดจริงฮะโหดจริงโหดจริง โอ้หลมจริงฮะเนี่ยเอาไม่ได้เลยตรงข้างๆคันนานี่นี่ นี่เก็บไม่ได้เลยครับ เจ้าของนาต้องได้ลงมาเกี่ยวเองนั่นแหละ โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเรารออยู่แถวนี้นะครับผม มันก็ยังดีหน่อยครับที่มันมีน้ำถ้ามันไม่มีน้ำนี่คือจบเลยนะครับ ไปไม่รอดนะครับถ้าไม่มีน้ำให้แขกได้มันได้คลายตัวหน่อย เอาผมตามลุ้นตามชมกันต่อไปครับ